สัปดาห์หน้านะคะที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจศึกซักฟอกครั้งนี้ค่ะไม่ว่านายกรัฐมนตรีหรือว่าอีก 5 รัฐมนตรีในลิสต์ญัตติไม่ไว้วางใจ รัฐบาลก็ยังคงถือเสียงข้างมากในสภาอยู่นะคะแล้วก็ยังต้องลงมติไว้วางใจเพราะว่าเอกภาพความเป็นร่วมรัฐบาลนั้นยังคงเหนียวแน่นอยู่ค่ะแต่คุณผู้ชมคะว่าเวทีนี้นะคะอาจจะเป็นเวทีที่เร่งให้ปัญหาที่อยู่ใต้พรมนั้นประทุขึ้นมาและอาจจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่จะส่งผลให้รัฐบาลนั้นอยู่ไม่ครบเทอมติดตามจากคุณ Yanee ไหว้ครูค่ะ
ปัญหาโควิด -19 กำลังผสมโรงกับปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง แล้วต่อยอดเป็นปัญหาสังคมและการเมืองไม่ว่าจะในหรือนอกสภากำลังจะหยิบปัญหาที่ว่านี้มาโจมตีกล่าวหารัฐบาลล้มเหลวเขย่าเก้าอี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขุนศึกซักฟอกฝากฝั่งเพื่อไทยชี้ว่าศึกครั้งนี้ต่างจากทุกครั้งโดยเฉพาะปมบริหารรับมือวิกฤตโควิด -19 ที่ทำให้ประชาชนเสียชีวิตรายวันนับร้อยไล่เรียงประเด็นอภิปรายโควิดเศรษฐกิจการทุจริตสาเหตุให้มีข้อเรียกร้องต้องเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี
ครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นนะครับมันเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนเกือบทุกคนนะ ที่เขาอยากเปลี่ยนผู้บริหารที่เป็นชื่อว่านายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์เนี่ย เพราะเขามองไปในอนาคตแล้วเนี่ยวันสองวันสามวันเนี่ยนะครับ วันหนึ่งคนตาย200กว่าชั่วโมงละ10คน ชั่วโมงละ10คน10คนนะป่วยชั่วโมงละพันเนี่ย แค่คิดเป็นหนึ่งวันนี้เขาก็กลัวแล้วแหละ
แม้รัฐบาลยังคุมเสียงข้างมากในสภาแต่คะแนนโหวตไว้วางใจเป็นเงื่อนไขที่ต้องจับตาเพราะนั่นคือแต้มต่อแต้มรองสะท้อนสัมพันธภาพในพรรคร่วมรัฐบาลที่ตีความได้ไกลไปจนถึงการหาทางลงให้นายกรัฐมนตรีในแบบที่สง่างามก็เป็นไปได้โดยนักวิชาการชี้เห็นถึงนัยยะของการเลื่อยขาเก้าอี้หรืออาจเรียกว่าหักหลังหรืออีกนัยยะหนึ่งที่นักวิชาการอ้างอิงว่าศึกซักฟอกไม่อาจทำอะไรรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีได้แต่ก็เป็นสารเร่งให้ปัญหาใต้พรมประทุขึ้นและเขย่าความมั่นคงด้านเศรษฐกิจสังคมโควิดและการเมืองอันเป็นสี่เสาที่ค้ำจุนอยู่พังทลายแล้วไปผนวกกับพลังการเมืองนอกสภาเป็นเหตุให้ฉายภาพรัฐบาลล้มเหลวชัดขึ้นจึงเป็นบทสรุปความท้าทายที่รัฐบาลต้องขีดกั้นการเมืองในสภากับการเมืองนอกสภาไปพร้อมๆกัน
ตัวแปรที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือจำนวนวัคซีนที่เอาเข้ามาจำนวนคนฉีดแล้วก็ มาตรการ กระตุ้นทางเศรษฐกิจที่จะช่วยทำให้ประชาชนรู้สึก ดีขึ้นจากได้รับการเยียวยาจากภาครัฐนะคะซึ่งถ้าตรงนี้ทำได้เนี่ยมันก็จะลด ความ ตึงเครียดความคับข้องใจลงไปได้เยอะนะคะซึ่งถ้าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลก็จะมีเวลาประมาณ3เดือนหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะที่จะต้องเร่งมาตรการเหล่านี้ออกมา
โดยเฉพาะความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่าเรื่องเศรษฐกิจนั้นเนี่ยเป็นประเด็นปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนโดยตรงนะครับ แล้วก็ความมั่นคงทางการเมืองนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นโจทย์ใหญ่แต่พอวันนี้เราเห็นได้ว่าการชุมนุมต่างๆนะครับ ก็มีการเชื่อมโยงนะครับ เครือข่ายต่างๆที่มากขึ้นนะครับแม้กระทั่งคนซึ่งอดีตเคยเป็นกองเชียร์เคยสนับสนุนรัฐบาลนะครับ วันนี้หลายคนก็ออกมาตั้งคำถามต่อความชอบธรรมของรัฐบาล
หากจะประมวลการเมืองในสภาโดยเฉพาะการแก้รัฐธรรมนูญหรือระบบเลือกตั้งกันใหม่ งบประมาณปี 2565 ผ่านความเห็นชอบ การเปิดตัวพรรคใหม่ หรือแม้แต่จังหวะขยับปรับเปลี่ยนของแต่ละพรรคจับสัญญาณได้ถึงการเตรียมพร้อมที่จะลงสู่สนามเลือกตั้งครั้งใหม่ศึกซักฟอกครั้งนี้จึงเป็นเสมือนเวทีฟอกคะแนนนิยมของแต่ละฝ่าย
เรื่องนี้นะฮะ ยืนยันได้เลยว่า
เจ้าฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลย่อมต้องสวมบทบาทกันเต็มร้อย
ข้อบังคับข้อที่ 124 วรรค 3 หรือทั้งวรรคถึงข้อนะฮะ
ภายใต้การคาดการณ์ว่าข้ามฝ่ายสมรภูมิอภิปรายแล้ว
หรือทั้งฉบับก็ไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอน
หากฝ่ายกุมอำนาจพร้อมลงสนามเลือกตั้งเมื่อไหร่
ไม่มีปัญหาเรื่องความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
การตัดสินใจยุบสภาเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน
แล้วไม่มีปัญหาที่ต้องไปตีความฮะ
ก็จะเกิดขึ้นทันที
บอกว่าเพิ่มมาติดครับท่านประธานเป็นเอกสิทธิ์
Yanee เวครูไทย PBS
294 ด้วย ถ้าท่านไม่โหวตรับหลักการ
รายงาน